โอเคครับผมนะครับอยู่กับผมคนเดิมนะผม ART com นะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Soul Knight นะครับซึ่งในวันนี้นะครับผมมาทำคลิปเกี่ยวกับบ่อน้ำบูชานะครับบ่อน้ำบูชานะครับถูกเพิ่มเข้ามานานแล้วนะครับในของ Soul Knight นะครับในและบางคนก็คือยังไม่รู้ว่าเอ้ยพี่บ่อน้ำเนี่ยเอาไว้ทำอะไรนะครับซึ่งผมเคยบอกเกี่ยวกับ บอสตัวใหม่ไปแล้วนะครับบางคนไม่เข้าใจนะครับ ก็คือบ่อน้ำบูชานี้มีหน้าที่เอาไว้เป็น <coughs> เอาเป็น ไอนะครับเป็นหน้าที่เอาไว้ไปหาบอสใหม่นั่นเองนะครับเป็นการเอาอาวุธไปใส่นะครับ ในบ่อน้ำนี้นะครับและมันจะมี rate ของอาวุธด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับพอดี ไปแคปมาจาก Facebook นะครับขออนุญาตเจ้าของที่ตอบคอมเมนต์ด้วยนะครับพอดีก็คือเดี๋ยว ขอเอ้ยตอบคอมเมนต์ด้วยนะครับ ก็คือผมขออนุญาตแบบ ใช้ เอ่อคอมเมนต์หน่อยนะครับใช้ข้อมูลหน่อยนะนะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับไอตัวนี้นะครับก็มันก็มีอะไรมากมายนะครับเพราะว่าแท่นบูชานี้ก็คือ เหมือนเป็นแท่นเล็กๆน้อยๆนะครับในการอัปเดตเกมนะครับไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่นะครับ ก็ใครข้อสงใครข้อสงสัยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือถ้าเกิดเราไม่ใส่วุธให้เต็มช่องนะครับเต็มก็คือจะไม่เจอบอสใหม่นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมนะครับ บอสที่เจอนะครับในในของแท่นบูชาที่เราเห็นนะครับก็จะเป็นบอสกอบบินนะครับกอบบินตัวใหม่นะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมเพราะว่า มันไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจนะครับอืม คลิปมันยาวเกินไปนะครับก็บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับผม